ระบบต่อมไร้ท่อ หนึ่ง พิทูอิทารีแกลนด์ สอง ไฮโปทาลามัส สาม พีเนียลแกลนด์ สี่ ออกซิโทซิน ห้า ไทรอยด์แกลนด์ หก พาราไทรอยด์แกลนด์ เจ็ด แอดรีนัลแกลนด์ แปด ไทมัสแกลนด์ เก้า คอร์ติโทซิน สิบ โปรแลคติน สิบเอ็ด ลังเกอร์ฮานส์ สิบสอง แพลเซนตา สิบสาม แพนครียติก อิสเลต สิบสี่ กลูคากอนรีเซปเตอร์ สิบห้า แมมมารีแกลนด์ สิบหก สเปิร์มเซลล์ สิบเจ็ด สเปอร์มาโตโกไน สิบแปด เอสโตรเจน สิบเก้า ดูเดนัม ยี่สิบ เทสโทสเตอโรน